ต่อไปนี้คือข่าวที่ผมถือว่าเป็นข่าวหลักทางการเมืองเช้าวันนี้ก็แล้วกันค่ะมีข่าวไทยสภัพหลงตูจะรีเทิร์นเอา,อาย,ยังไงเี่ยอธิบายความกันนิดหนึ่งเวลาพูดถึงลลงตู่ลงป้อมพูดถึงทั้งสองลงเดียเด่ยวๆไม่ได้ทั้งสองลงก็จะมีทีมค่ะมีทีมของตัวเองใช่ไหมบางครั้งนะบางครั้งนะทีมของลลงมีน้ำหนัก ผพอกับการตัดสินใจของลุงนะเอมีผลไงในการตัดสินใจทางการเมืองทุกย่างก้าวทางการเมืองของทั้งสองลุงเครื่องหนึ่งก็อยู่ที่ใจของลุงแต่อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยมันมาจากทีมนะเอทีมจะกําหนดให้วิเคราะห์ให้ถูกไหมถูกไหมใช่ค่ะมีส่วนค่ะมีส่วนนะมีส่วนเลยค่ะขณะนี้ต้องบอกว่าทีมลุงู่ก็แตกเป็นสองกลุ่มค่ะขณะเดียวกันทีมของลุงป้อมก็แตกเป็นสองกลุ่มอ้าวอธิบายกันนิดหนึ่งแตกอย่างไร เอาเอาเอาแต่และขั้ว,วก่อนเอาทีมลุงตู่ก่อนอะเอาทีมลุงตู่ไปดูทีมลุงตู่ก่อนอยังไงครับ่ตกเป็นสองกลุม่มกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งนายกกล้าหน่อยต้องกล้าสร้างการเมืองในแนวทางใหม่ๆมต้องสร้างการเมืองออที่เป็นอะไรของตัวเองอถึงเวลาที่จะต้องแสดงตัวตนไม่มีเขา เราก็เราก็เย็นได้เชียร์ลุงเป็นผู้นำอะวันนี้เมื่อจะไปต่อต้องไปต่อด้วยอ,อะไรนะวิถีใหม่ๆมไปสร้างไปปั้นดาวดวงใหม่ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติม,มันจะดีกว่าม,มันมีประเด็นในการที่จะหาเสียงได้ง่ายกว่าไปหาเสียงในนามของพรรคใหม่รวมไทยสร้างชาติ มันมีประเด็นที่ครีเอทในทางการเมืองง่ายกว่าการเอายี่ห้อขลังประชาธิปไไปขายโอเคนี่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 ก็คือกลุ่มแรกให้ไปรวมไทยสร้างชาตินะพูดง่ายทีมตู่แต่ทีมตู่กลุ่มที่สองกลับบอกว่ากลับบอกว่าเกิดลังเลกลับบอกว่าการเมืองที่อยากจะเห็นที่อยากจะให้มันเป็นก็เรื่องหนึ่ง ขนาดนี้ต้องอยู่กับความเป็นจริงทางการเมืองอถ้าจะไปต่อต้องอยู่กับความเป็นจริงทางการเมืองค่ะความเป็นจริงทางการเมืองในขนะ,ะนี้ก็คือคืออะไรคะรวมไทยสร้างชาติไปไหวไหมออย่างน้อยที่สุดนะดึงสสเข้าสภา,าได้ถึง25เสียงหรือเปล่าเออ25เสียงจะได้เสนอแคนเดตนายกได้ไงแม,ม้ว่าจะได้ถึง25เสียงมากพอที่จะเสนอชื่อนายก วตดกันในสภาแต่แม้กัะน,นั้นมันก็ไม่หล่อาการที่จะไปรวมเสียงใครต่อใครเพื่อน,นำไปสู่การตั้งรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งเนะี่ยแล้วก็เป็นนายกอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยถูกขี่คอตายเลยอ่ะใช่ถูกขีดคอตายเลยใ้าที่อื่นเขามีสอสเยอะกว่าหลายเท่าอะถูกขีดคอ,อตายเลยดังนั้นดังนั้นจงดูดงสสรวมไทยสร้างชาติที่หวังผลได้นะ มันต้องอย่างน้อยๆเจ็ดสิบแปดสิบหรืออย่างน้อยๆต้องมากกว่าพลังประชารัฐโอย่างน้อยต้องมากกว่าพลังประชารัฐอาจจะน้อยกว่าภูมิใจไทยไม่เป็นไรแต่ต้องมากกว่าพลังประชารัฐพลังประชารัฐมันจึงจะหล่อมันจึงจะมีอะไรในมือในการที่จะไปรวมดาวเพื่อตอบเบรกทางการเมืองให้กับตัวเองโอ้ทำงี้ก็ทำให้โจทย์ยากขึ้นเลยสินี่ดูไปดูมาดูไปดูมากลุ่มที่สองทีมตู่ อยากอยู่ต่อค่อนข้างให้ราคาค่อนข้างให้ราคารวมไทยสร้างชาติน้อยมากใช่ค่ะประเมินกันว่าเผเผอจะได้แค่ไม่ถึงยี่ห้าสิบเสียงบวกลบโอ้โหใจไหลมากให้สิบเสียงบวกลบเลยเหรอสเสียงบวกลบอันนั้นแค่จะบวกลบห้าหรือบวกลบสิบก็ยังไม่รู้เลยโอ้นี่ให้ต่ํามากนะนึกว่าให้ยี่สิบต้นไปถึงยี่ห้ากลุ่มที่สองเขาบอกว่า อยากเห็นอยากให้มันเป็นก็เรื่องหนึ่งอยากจะเล่นต่อมันต้องอยู่กับความเป็นจริงทางการเมืองให้อยู่กับความเป็นจริงดีกว่าความจริงก็คือว่ารวมไทยสร้างชาติไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องตัดแผนจะเทก็ต้องกลั้นใจเทยอมยอมต้องยอมต้องเลือกตัดสินใจอ่ามีสองมุมละสองมุมคิดละคนละทางเลยลุงป้อมดีกว่าคุยปิดห้องคุยกับพี่คุยได้อยู่แล้วอ่ะโอเคตัดกลับมาที่ทีมตัดกลับมาที่ทีมลุงป้อมทีมลุงป้อมก็แต่เป็นสองเสียงเหมือนกันอ่ายังไงคะทีมลุงป้อม กล,กลุ่มที่หนึ่งเขาประเมินว่ากลุ่มที่หนึ่งเขาประเมินว่าความเป็นจริงทางการเมืองเช่นกันหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไปแม้ว่าแม้ว่าพระมารัฐจะไปบวกกับเพื่อไทยได้เสียงข้างมากในสภาก็ไม่ได้แปลว่าหลวงป้อมจะได้ขึ้นกลุ่มแรก ในในฝั่งทีมของลุงป,ป้อมเขาก็พูดกันว่า<ฆ>โครงสร้างอำนาจของสังคมไทยมันมีความสลับซับซ้อนมันมีอำนาจตรงอำนาจไม่ตรงม,ออมันมีเหตุมีปัจจัยมีมีเพลย์เมกเกอร์ maker, มีกลุ่มอำนาจที่จะเข้ามากำหนดความเป็นไปทางการเมืองอม,มากมายเก,ยก่ดกองทีเดียวมันไม่ใช่แค่จำนวนสอสอย่างเดียวออมีหลายปัจจัยแทรกดังนั้นดังนั้นดังนั้นเมือ่อชื่อนี้อย่างไรก็ขึ้นเป็นนายกไม่ได้ แล้วทำไงอ่ะและถ้ายิ่งไปบวกกับมาเพื่อไทยมันจะมันจะมีปัญหาทับมถมเท่าทวีคูณโจทย์จะยากขึ้นประเมินว่าหลังการเลือกตั้งสูตรไหนก็แล้วแต่ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นายก็ขึ้นไม่ได้อ้าวเหรอเพราะเขาไม่ให้ขึ้นเมืม่อเป็นอย่างนี้ทำอย่างไรล่ะค่ะท,ทำอย่างไรล่ะทำไงคะ เขาเสนอด้วยไหมเขาเสนอด้วยไหมนายไปดึงน้องกลับมาดีกว่าอก็อย่างดีมันเป็นออปชันที่ดีที่สุดมันเป็นออปชันที่ดีที่สุดสองลุงกลับมาอยู่คู่กันอันนี้อันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอะส่วนเรื่องส่วนเรื่องลุงตู่แค่อยู่ได้แค่สองปีอยู่ได้แค่ครึ่งเทอมจะทําอย่างไรกลุ่มนี้เขาก็บอกว่าประเทศนี้ศักดิ์สิทธิ์ประเทศนี้มักมีอะไรนอกเหนือความคาดหมาย ประเทศนี้มักจะมีอะไรที่อธิบายไม่ได้ไื่ลูกโด่งไปก่อนไต่ลูกโด่งโยนลูกเป็นท่าประตูของคู่แข่งก่อนอ่าเราวิ่งเข้าชาร์จยิงให้เข้าโกไปก่อนก็คือเตะลูกโด่งไปก่อนอเต่ลูกโด่งยิงเข้าโกไปก่อนอะมันไม่เข้าโกไต่ลูกโด่งไปที่หน้าประตูของของคู่ต่อสู้ก่อนแล้วก็ตามเข้าไปชาร์จท่านั้นเองค่ะแต่คราวนี้แต่คราวนี้ก็แก้ลําดุลสินี่ไงมาแล้วคำนี้ก็แก้ล้าดุลสิ สองปีก็จะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไปถูกไหมคะใช่ใช่สองปีแล้วไงอ่ะถึงวันนั้นถ้าแกเวลาเขาจะทำอะไรเขามีคำอธิบายร้อยแปดพันไม่ต้องห่วงเขาหรอกแต่เดี๋ยวถึงเวลาก่อนนี่ก็คือวิธีคิดของกลุ่มที่หนึ่งอ่ะละนี่ก็คือวิธีคิดของกลุ่มที่คือกลับมาจับมือกันสองลุงและและและเขาก็บอกว่าและเขาก็บอกว่าไอ้กลุ่มที่หนึ่งยังบอกนะไม่ใช่แค่บอกว่านายความเป็นจริงทางการเมืองก็คือนายก็ขึ้นเป็นนายกไม่ได้อย่างไรก็ขึ้นไม่ได้เออ ทีนี้ขณะเดียวกันถ้าดีไซน์ข้ามช็อตจะไปจับมือกับเพื่อไทยตั้งรัฐบาลยิ่งหนะักนายคิดดีๆคิดดีๆยิ่งโทน,นี่ออกมาเปิดการแสดงมากเท่าไหร่ความหวาดระแวงก็จะมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณถูกไหมถูกไหมก็ฟังได้นะก็ฟังได้นะยิ่งเปิดการแสดง มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความหวดาดระแวงออมากเท่านั้นอย่าถามผมว่าใครหวดาดระแวงออนะครับมันมีประเดเออ็นกันอยู่มันมีเชืเ้อกันอยู่ผมไม่ต้องอธิบายความนะคะดังนั้นนายระวังเถอะไปผูกเสี่ยวอะไรกับพี่โทนี่ประเดี๋ยวเถอะประเดี๋ยวเถอะใครจ<ะ> <bruk> ูจงมือนายไปผูกเสี่ยวกับเขาระวังเถอะระวังเถอะโค้งสุดท้ายนะพรคเพืพ่อไทยของโทนี่จะถูกไต Ś ่สกัดชนิด หัวคำมัหัวฟาดพื้นโดยที่ไม่รู้ตัวโุ้ย G2G ภาคส 2. 2> องอยอยู่รออยู่มันสับหลังอีกครอบงามพักนนมันสับหลังไม่เกี่ยวมันสับหลัง,ไ,งไปเกี่ยวกับรวมไทยสร้างชาติตายลงสวรรีคีค่ะโอเคอะไรประมาณนี้ทีนี้กลุ่มที่2ทางทางทาง,ทางฝั่งทีมของลวงป้านลงตู อ่าลุงป้อมลุงป้อมแล้สิลุงป้อมลุงป้อมแล้วลุงป้อมแล้วกลุ่มแรกคิดอย่างไรมองอย่างไรกะเกงอย่างไรเราบอกแล้วกลุ่มแรกบอกว่าไปตามน้องกลับมาอจับมือกับน้องอ่ะกลุ่มนึ่สองกลุ่มที่สองเขาเลือกทางไหนคะกลุ่มที่สองเขาบอกว่าในทางการเมืองชื่อลุงตู่เป็นทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งจุดแข็งก็พอเห็นนะแม้ว่าจะแม้ว่าชื่อนี้มันจะมันจะผุมันจะกร่อนไปเยอะแล้วก็ตามแต่อย่างไรก็แล้วแต่การเมืองในบางมิติเนี่ย ชื่อนี้มันก็ยังเป็นจุดแข็งอยู่โอเค <Okay. S 1> ยังมีจุดแข็งผมไม่อธิบายนะมผมพูดแบบย่อเรื่องได้แค่นี้ให้ผมอธิบายยาวกว่านี้ไม่ได้อแต่ก็มีจุดอ่อนการมีลุงตูดทำให้การผสมการผสมพันธุ์ตั้งรัฐบาลมีข้อจำกัดเยอะอเงื่อนไขมันเป็นเงื่อนไขสำคัญยกตัวอย่างเซรีพิสุทธิ์เตมีเวทประกาศเลยไม่มาแน่นอนจะให้ผมบวกกับลุงป้อมไม่มีปัญหาจะให้ผมบวกกับพบลังประชารัฐไม่มีปัญหาแต่ ต้องไม่มีลุงตู่ต้องไม่มีลุงตู่ไม่ลุงตู่ผมไม่เอาอ่าอันนี้เป็นเงื่อนไขแล้วนี่คือการยกตัวอย่างเล็กๆขึ้นมาประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าถ้าเอาลุงตู่ลุงตู่ก็จะมีเงื่อนไขอือะไรประมาณโอ้เยอะแยะประมาณนี้ใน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 กลุ่มที่สองก็บอกว่าอย่าเอากลับมาเลยอืมแต่มีแต่มีเสียงทั้งสองกลุ่มนะแล้วมาจะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองมีน้ำหนักเท่ากันไหมสองกลุ่มนี้ก็คานกันอยู่อื แต่ทั้งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองทีมของลุงป้อมมีอยู่เรื่องหนึ่งน่าสนใจคือสมมุติว่านายจะเอาน้องกลับมาจริงๆอของเงินไขเดียวคืออยาเอาเสเฮงกลับมาด้วยเอาตาละไม่เอาไม่เอาเสเฮงนี่แค้นฝังหุ่นขนาดนี้เลยเหรอมหมายถึงทีมนะไม่ใช่ทัวท่านผู้นาหมายถึงทีมนะทีมงานนี่แค้นฝังหุ่นขนาดนี้ผม,ผมว่าไอ้เรื่อง37สสอสสิด กระบ,บาดอเื่อไทยเล่นเกมกับทางพรรคอะไรของเขาประกอบฉากช่างเถอ,อะขิงเอกนัทคไรจะว่าะอะไรก็ว่านันไป